วัตถุมงคลหลวงพ่อวิชา รติยุตโตวัดชอนทุเรียนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อวิชานะครับ นี่นะครับ วัดชอนทุเรียน แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ในตู้วัตถุมงคลที่วัดนะครับ ก็จะมี ล็อกเก็ตรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับ มีตะกรุดนะครับ มีผ้าผงต่างๆนะครับ แล้วก็มี รูปถ่ายนะครับ ใบละหนึ่งร้อยนะครับ ดีมากนะครับ รูปนี้
เราถ้าไม่เคยช่วยเหลือกันนะมันไม่มีทางหรอก
แล้วก็ ก็จะมี
เราต้องเคยช่วยสงเคราะห์
ตะกรุด มีแหวน มี
เออไม่
นางกวักนะครับ มีผ้าผง แล้วก็ นี่นะครับ เป็นรูปของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีหนุมานนะครับ ด้านหลัง
ขององค์สมเด็จได้เนี่ยเพราะหลวงพ่อชี้ทาง
แล้วก็อันนี้ก็เป็น มีทั้งตะกรุดแล้วก็ ยันที่แปะบนรถนะครับ ยันครูนะครับ
ก็ปฏิบัติจิตของมัน
ก็ ดีมากนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ข้างๆก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ
จิตดีแล้วมันก็ไปทางดี
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อนะครับ ที่วัด ชอนทุเรียนนะครับ ก็หลวงพ่อก็ คุยกับญาติโยมอยู่นะครับ ตอนนี้
ลมเลยมาก็ดีใจโอ้ลมดีก็มา
นะครับ หลวงพ่อ ก็สามารถมากราบไหว้หลวงพ่อแล้วก็เช่าวัตถุมงคลได้นะครับ ที่วัดชอนทุเรียน ตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แล้วที่มา
รู้รู้ทางยาแล้ว
หลวงพ่อให้แบบ ด้วยบารมี
ก็
หายแล้วโยม
มีให้เลือกมากมายนะครับ
เป็นยาที่วัฒนะ
ผมไม่ขาดนะ
เยอะๆ